ตัวต่อไปนะครับ ใบชะพลู กินกับ ส้มตำได้นะครับ มาดูสรรพคุณของมันนะครับ พอดีที่บ้านมีนะครับ แล้วก็สรรพคุณมันถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ใบนะครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับ มีรสเผ็ดร้อนช่วยทำให้เจริญอาหารนะครับ มีเบต้าแคโรทีนในปริมาณที่มาก ซึ่งช่วยบำรุงรักษาสายตาในการมองเห็น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนโรคตาฟางนะครับ ช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งนะครับ ช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับ ทั้งต้นนะครับนำมาล้างให้สะอาด ต้มน้ำนะครับ แล้วนำมาดื่ม ดื่มเป็นชาเลยนะครับ ทั้งต้น ช่วยบำรุงธาตุแก้ธาตุพิการนะครับ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนนะครับ ช่วยให้เสมหะงวดนะครับ และแห้งนะครับ ช่วยในการขับเสมหะบริเวณทรวงอกลำคอ ทั้งรากใบและก็ต้นนะครับ ก็คือนำมาต้มน้ำนะครับ <coughs> ช่วยในการขับเสมหะทางอุจจาระนะครับ ช่วยในการขับถ่ายนะครับ ช่วยแก้อาการบิดนะครับ ช่วยแก้การท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ช่วยขับลมในลำไส้นะครับ รากชะพูนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในส่วนผสมของตำรับสมุนไพรพิกัดยาตีสารนะครับ ช่วยบำรุงธาตุบำรุง แก้คูดเสมหะ เมนูใบชะพูได้แก่แกงคั่วแกงคั่วหอยห่อหมก อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยำต่างๆครับนี่คือสรรพคุณของ ชะพูนะครับ